สวนนงนุชพัทยาโดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาประกาศโปรโมชั่นสำหรับคนเกิดเดือนมีนาคมซื้อบัตรผ่านประตูลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากได้รับการตอบรับที่ดีของนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนที่ผ่านมาและเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทยจึงได้ขยายโปรโมชั่นเพิ่มในเดือนมีนาคมในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าฟรีทุกวันศุกร์เด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรที่มากับครอบครัวและผู้พิการพร้อมผู้ติดตามเข้าฟรีทุกวัน โดยล่าสุดสวนนงนุชพัทยาได้รับมอบประกาศนียบัตรจากอธิบดีกรมอนามัยให้เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติตามมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมหรือ Green Health Attraction เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมารางวัลนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของสวนนงนุชพัทยาซึ่งเป็นนโยบายหลักในการพัฒนาที่ผ่านมาโดยเน้นในเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีบริการนั่งรถชมสวนสวยที่ติดหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลกโดยไม่ต้องเดินสำหรับผู้ที่ต้องการชมการแสดงนงนุชโชว์และการแสดงช้างแสนรู้จะมีวันละสี่รอบและสำหรับผู้ที่ต้องการใช้โปรโมชั่นสำหรับคนเกิดเดือนมีนาคมเพียงยื่นหลักฐานที่ช่องจำหน่ายบัตร สวนนงนุชพัทยาบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา